สวัสดีครับทุกคนครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไม่ได้เจอกันนานเลย คือ ก็ไม่ได้ไปไหนอะหายไปนานนิดหน่อยครับวอลไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ผมก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็พอได้เล่นอยู่ วันนี้เรื่องมีอยู่ว่า ไอหาโลน เอาตังค์ผมไปแดกเหี้ยหัวร้อน ว่าจะขายมีดมาซัดไอ้โลนสักหน่อยแต่ขายไม่ออกผมก็เลยว่าจะมาหวดเองสัก คลิกนึงเผื่อมันติดไง มาลองดูกันว่าเป็นยังไง เหี้ย หมดไป เยอะเหมือนกันนะไม่ติดที่อะไรเลยสัตว์ ก่อนอื่นเลยไอ้เหี้ยทำไมคนเยอะจังวะห้องห้านี่ ก่อนอื่นเลยสังเวยนี้ ขายไปก่อน เท้านี่สามอัน มาลองเจอไอ้หัวโล้นเหี้ยนี่ไอ้หัวโล้น ตบหัวกระบาลสักรอบสัตว์ มาดูว่าเราเป็นยังไงบ้างรอบนี้ มาฟังเพลงกัน เอ้ยคนอื่นนะคนอื่นติด8ติด10ไอ้ห่าเอ้ย กูไม่ติดที่อะไรเลย ไป คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ดิใช่ไหม สั่งเลยไปแล้วซื้อหินมาแล้วโอเค เดี๋ยว ลองดิ ป๊อป ป๊อปนะลงสวยอ่ะอ้าวลงสวยอ่ะ เอาไงวะ ไอ้เหี้ยเอาไงวะ เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไอสัตว์ลงง่ายลงสวยจริงว่ะไม่รู้สวยไหมแต่ว่าผมว่าสำหรับผมสวยนะ กดว่ะกดงี้กดดิ กล่องเลือดกูอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่มีกล่องเลือด เอาวะ ลองดูวะ นะ พี่โลนว่าไงอะ เสียวสัตว์ มาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ บักฮาโลน เย็บเป็ดเอ้ย สัตว์เอ้ย ไม่รู้จะด่ายังไงดีวะไอ้เหี้ยโลน แม่ง เฮ้ย ขายไม่ออกเลยทีนี้ ยิ่งขายออกไม่ใหญ่ ยิ่งขายไม่ออกใหญ่เลยทีนี้ จบ เอามึงแหกดิ มึงแหกดิ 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 แน่นี่หว่า นี่เอานี่ บวก5 3ก้อนบวก6อ่ะ ยัน5บวกให้แหกเอา ผมว่าเป็นที่เพลงแน่เลยวะ ไอโลนน่าไม่ชอบเพลงว่ะ มาดิ มาดิ มึงมาดิ บวก5บวก5สดครับ บวก5สดครับ สวย เดี๋ยว บวก6แบบนี้ เฮ้ยไม่ดี เออ ไม่เอา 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 เออสวยไม่สวยหินไม่สวยไม่เอา เออนี่สวยอยู่ เฮ้ย ไม่สวยว่ะ สวย เออ อย่างนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เฮ้ยดูไม่ทันเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้ว่าดูยังไงครับผมก็ ดูไปงั้นแหละ พูดเหมือนรู้แต่ก็ไม่รู้เหี้ยอะไรกด เผลอมันติดมันก็ติดถ้าไม่ติดมันก็ไม่ติดไงอย่างเงี้ยไม่รู้กดแม่งเลยเออ ล้มเหลวจบ สวยสัตว์ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับไอ้เหี้ยล้น แดกเงินกู พูดแล้วมันใส่ตบหัวแม่ง สัตว์เอ้ย มึงสัตว์เอ้ย โดน อ่ะแค่นี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากก็ อยากให้ทุกคนรู้ว่าผมก็ยังลงอยู่คลาสเสียแต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาให้ลงว่ะ เหงาเหงา นะครับ มาเจอกันครับขอบคุณครับว่าจะ มาทำบวก10สักหน่อยเหี้ยไม่ติดถ้างั้นมันขายไม่ออกว่าจะมาหวดเล่น ทีนี้ก็ ขายไม่ออกยาวเลย อ่ะแค่นี้ครับสวัสดีครับไปละ